สวัสดีจ้า พามาดูต้นมะละกอของตานะคะ เรามาดูต้นแรกนะ ลูกก็ยังปกติอยู่นะ ขนาดลูกก็ลูกเล็กนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ลูกเล็กไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะคะ ต้นที่สอง เดี๋ยวจะพามาดูว่า มะละกอลูกมันจะใหญ่แค่ไหนนะ ต้นนี้นะคะจะเป็นพันธุ์เดียวกันกับต้นเมื่อกี้เลยนะคะ แต่รู้สึกว่าต้นนี้มันจะดก แล้วลูกมันก็รู้สึกว่ามันจะใหญ่แล้วก็ยาวมากนะคะ ถ้าลองเทียบกับมือดูนะ มันจะค่อนข้างใหญ่ด้วยเนาะ ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างดกนะคะ ทีแรกกะว่าจะเด็ดเนาะ ทีนี้ก็คิดว่าถ้าเอาไปทำอะไรกินเนี่ย คือมันก็จะคงจะกินไม่หมดเนาะ เสียดาย ก็เลยกะว่าจะปล่อยไว้ให้มันสุกแล้วค่อยเอาไปกินนะคะ ก็รอให้มันแบบสุกแบบตูดเหลืองๆนิดนึง อันนี้ก็ตูดเหลืองแค่ลูกเดียวเนาะ ไม่อยากเด็ดเลยอะ เสียดาย แต่ว่าตาบอกว่าให้เด็ดนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้นมันจะล้ม เพราะว่ามันรับน้ำหนักเยอะ กลัวต้นมันล้มแล้วมันก็จะตายเนาะ เดี๋ยวรอให้สุกอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกินกัน